เปิดตำนานเชือกคาด สุดยอดเครื่องรางของขลัง อีกหนึ่งภูมิปัญญาของเกจิอาจารย์ไทย สายตรงเครื่องรางของขลัง โดย หม่นเชือกคาด เชือกคาดเป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของเกจิอาจารย์ไทย มาแต่โบราณกาลอย่างแท้จริง เชือกคาดเอวหลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบ คำว่าคาดเชือกเป็นชื่อมวยไทยสมัยก่อน หากต่อยกันด้วยหมัดรุ่นๆมันไม่ถนัด เดี๋ยวเนื้อหนังถลอกปอกเปิก จึงเอาเชือกเส้นเล็กๆมาพันมือแทนนวม แล้วก็ต่อยกัน ส่วนเชือกนั้นต้องชุบน้ำข้าวเพื่อให้คม และจะได้ฉีกเนื้อคู่ต่อสู้ให้เวอะแตก เรียกว่าให้แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ไปเลย เชือกคาดเอวหลวงพ่อโชติวัตโน ในอดีตกาลบรมครูมวยไทย ชื่อนายขนมต้ม เคยถล่มนักมวยพม่าถึง10 คนพลัดมาแล้ว ก็ด้วยคาดเชือกนี่แหละ แต่เชือกคาดนั้นคือเชือกเส้นใหญ่ที่คาดเอว เพื่อให้เป็นคงกระพันชาตรี จัดอยู่ในชุดเครื่องคาดของไทยชนิดหนึ่ง การแต่งกายให้สุภาพก็ต้องมีเข็มขัด ซึ่งพัฒนามาจากเชือกคาดเอวในสมัยโบราณ ส่วนรัดประคตของพระสงฆ์ก็จัดอยู่ในสายคาดเอวเหมือนกัน เชือกคาดจึงเป็นสิ่งที่ผูกพันกับชีวิตของคนไทยมาแต่โบราณ พระเกจิอาจารย์ต่างๆ จึงนิยมสร้างเชือกคาดขึ้นมา เป็นเครื่องรางไว้ป้องกันภัยให้กับลูกศิษย์ สืบทอดวิชามาจนทุกวันนี้ เชือกคาดที่ว่านี้ไม่ใช่เชือกคาดปอ เชือกกล้วย หรือเชือกมะนิลา แต่เป็นเชือกที่ถักขึ้นมาเป็นพิเศษ พร้อมกับลงคาถาอาคม โดยมีหลักการสร้างดังนี้ 1. ใช้ผ้าขาวที่ห่อศพ หรือคลุมโลงศพ หรือจะใช้ผ้าเหลืองของพระที่ได้จากการบังสกุล เอามาฉีกเป็นเส้นๆก็ได้ 2. ต้องลงอักขระลงไปในบนเส้นผ้าที่ฉีกออกนั้นให้ครบทุกเส้น คือลงให้เต็ม 3. ถ้าหากไม่ฉีกเป็นเส้น ก็เอามาตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม แล้วลงยันต์นำมาม้วนเป็นก้อนแท่งยาวๆ แล้วเอาเชือกมาถักหุ้มภายนอกสำหรับคาดเอว อย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน 4. บางแห่งใช้หวายลงอักขระแล้วถักด้วยผ้า เป็นสายคาดเอวก็มี เชือกคาดเอวที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีหลายสำนัก เป็นการสืบทอดวิชามาจากโบราณ คณาจารย์ยุคเก่าอย่างไม่ขาดสาย อาทิ เชือกคาดไส้หนุมาน หวายคาดเอวหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว หวายคาดเอวหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว เชือกคาดเอวหลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบ เชือกคาดเอว หลวงพ่อโชติ วัดตโน เชือกคาดเอว หลวงปู่เหรียญ วัดหนองบัว ลูกศิษย์หลวงปู่ยิ้ม เชือกคาดเอวหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้ง ลูกศิษย์หลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบ เชือกคาดเอวพ่อท่านเขียว วัดทรงบน เชือกขมวดหนุมาน หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เชือกเจ็ดขอด ไปได้กลับได้ หลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม เชือกคาดเอวหลวงพ่อหลิว วัดสนามแย้ เชือกขอด หลวงพ่อพรหมวัดขอดเหนือ เชือกคาดตะกรุดผู้ชงเบญจริศหลวงพ่อเฮน วัดดอนทอง เชือกคาดเอวหลวงพ่อสวัย วัดปีดาราม สายคาดเอว ท่านพ่อเกษม วัดมะม่วงตลอด ผ้าขอด หลวงตาแป๋ว วัดดาวเรือง ศิษย์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เรื่องเครื่องรางของขลัง เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง